ความรักของเราเกิดขึ้นที่บ้านปารวตี ขอบคุณที่ทำให้เราได้เจอกัน เชื่อไหมว่า ความรักของเราสองคนเกิดขึ้นเพราะบ้านหลังนี้
ขอโทษนะคะที่มาสาย
เอ่อ ครับ
เดี๋ยวคุณพาดูบ้านได้เลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา
เอาไงดี ไหนๆเขาก็คิดว่าเราเป็นเซลล์ละ ก็พาดูบ้านเลยละกัน
ต้องขออภัยคุณลูกค้าทั้งสองท่านนะคะที่ให้รอนาน
อ้าว คุณไม่ใช่
คุณลูกค้าจะรับกาแฟไหมคะ
เอาน้ำเปล่าครับ
ขอหรือเปล่าค่ะ เอ่อ
เอ่อขอไม่เย็นนะครับ
ขอไม่เย็นนะคะ
ห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ เดี๋ยวยังไงเชิญลูกค้าทั้งสองท่านชมห้องไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อุ๊ย ขอโทษค่ะ ฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังถ่ายรูปอยู่
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ผมว่ามันก็น่ารักดีนะครับ
อ่ะ
อยากเห็นรูปตัวเองไหมครับ
อยากค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมส่งไลน์ให้นะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ชอบบ้านไหมครับ
ชอบค่ะ บ้านกว้าง บรรยากาศดี วัสดุดีมากเลยค่ะ
แล้วซื้อบ้านไปเนี่ย คุณอยู่กับใครเหรอครับ
อยู่กับแฟนค่ะ
อกหักได้ไงไม่ได้เป็นอะไรกับเขา
แฟนในอนาคตค่ะ ปัจจุบันยังไม่มี
ยังไม่มีแฟน โสด yes เดี๋ยวครับรอก่อนครับ อันนี้โสดจริงๆใช่ไหมครับ
<laughs> จริงค่ะ
ไม่ได้โกหกใช่ไหม ความรักของเราเกิดขึ้นที่บ้านปารวตี ขอบคุณที่ทำให้เราได้เจอกัน